มาอยู่ ถ้าสมมติว่าเรามาอยู่เนี่ยช่วงเวลาประมาณนี้แดดส่องตรงไหน ตรงที่จะรับศึกหนักน่าจะเป็นในครัว แดดส่องนี่แดดส่อง ตรงครัวเนี่ยแดดจะฉ่ำแต่ว่าตอนนี้มันยังไม่ได้มุงหลังจะเป็นยังไง เดี๋ยวเรามุงหลังคาดูก่อน ดูก่อนว่าแดดมันจะเข้าไหม โอ้ยมันต้องอันนี้ มันเป็นเรื่องธรรมดาถ้าคุณจะเป็นคนดังอ่ะคุณต้องทำใจค่ะ ขนาดดิฉันยังโดนเลยเห็นไหม ขนาดดิฉันยังโดนเลยเห็นไหมเมื่อกี้ไงเมื่อกี้ อีนั่นมันมาเห่าคุณไม่เห็นเหรอมันมีแอคหนึ่งมาเห่าเมื่อกี้ไม่เห็นเหรอ ถ้าคุณจะเป็นอินฟูคุณต้องทำใจค่ะ การจะเป็นอินฟูการจะเป็นคนดังอ่ะจะให้คนมาอวยคุณ100 คนมันไม่ได้หรอก คุณต้องทำใจเลยถ้าคุณจะเป็นคนที่มี คนรู้จักคนติดตามอ่ะทุกคนต้องโดนหมด นั่นแหละมันก็จะฝึกความเข้มแข็งคุณคุณไม่ได้มีหน้าที่เอาหน้าที่ของคุณไม่ได้ไปเที่ยวเอาก้อนหินปาใส่หัวหมาไม่ได้ มันไม่ช่วยอะไรหน้าที่ของคุณคือใช้ชีวิตไปใครเขาอยากพูดให้เขาพูดใครเขาอยากคิดลบให้เขาคิด ทุกคนมีสิทธิ์จะคิดเพราะทุกคนเติบโตมาคนละแบบ เราเติบโตมาคนละแบบเราเติบโตมาต่างกัน บางคนก็เติบโตพ่อแม่อบรมดีตัวเองมี mindset ดีทัศนคติดีครอบครัวให้ความอบอุ่นสอนเรื่อง mindset สอนเรื่องวิธีการให้เกียรติคนเคารพคน มองคนดีมันมีแต่บางคนก็คือ เติบโตมาด้วยภาวะขาดการศึกษาการศึกษาเข้าไม่ถึงสังคมที่อยู่รอบข้างไม่โอเคไม่ดี เนี่ยมันก็หลายอย่างอะ เราก็ต้องเข้าใจคนนะบางที มันเป็นเรื่องปกติค่ะฉะนั้นคุณจะไปลบราฆ่าฟันกับคนทุกคนไม่ได้หรอกคุณต้องจัดการ ความรู้สึกตัวคุณเองถ้าคุณจะอยู่ตรงจุดนี้ให้คนอวยคุณไม่ได้หรอกในชีวิตจริงมันไม่ได้มีแต่แม่ยกที่มาคอยเอาพวงมาลัยมาคล้องคอให้คุณมันไม่ใช่ โลกของความเป็นจริงมันมีทั้งคนรักเราและเกลียดเรา ในโลกของความเป็นจริงอ่ะมันจะมีทั้งคนที่รักเราและเกลียดเราซึ่งเราต้องทำใจ ใครไม่รักเราใครไม่เข้าใจเราก็ปล่อยมันไป ความจริงก็คือความจริงความจริงจะทนต่อการพิสูจน์นะคะหลักการใช้ชีวิต สำหรับดิฉัน มันลงทุกคนนั่นแหละไม่จะไปลงปกรณ์หรอกทุกคนก็โดนหมดมันไม่ใช่แค่ฟอร์ดมันโดนคนเดียวทุกคนโดนหมดแหละถ้าจะเป็นคนดังอ่ะมันไม่มีหรอกโลกของความเป็นจริงมันไม่ใช่อยู่ในบ้าน ที่ทุกคนจะต้องมาโอ๋เรามันไม่ใช่หรอกทุกคนก็โดนหมดแหละคนดังทุกคนโดนหมด ขนาดลิซ่ายังโดน เป็นคนถ้าอยู่ในสื่ออยู่ในอะไรมันต้องมีคอมเมนต์บวกคอมเมนต์ลบมันมีหมดทุกคน ฉะนั้นมันก็นั่นแหละมันก็ฝึกเราอะ เหล็กกล้ามันจะคมได้มันก็ต้องผ่านการเนี่ยแหละถูกทุบถูกตีมันก็ธรรมดาอยู่แล้วคนจะเข้มแข็งได้คนจะแบบเติบโตได้เป็นคนที่มีคุณภาพมันก็ต้องผ่านการถูกนินทาว่าร้ายมันเป็นโลกธรรม มันเป็นโลกธรรมเลยมีนินทามีสรรเสริญมีสรรเสริญมีนินทาหลักโลกธรรมไม่มีใครหนีพ้นหรอก มันเป็นหลักโลกธรรม ทำดีคนก็ด่า มันเป็นโลกธรรมเลย อาจารย์พุทธทาสบอกอะทำดีทำบ้าโดนด่าหมด ทำตรงๆก็หาว่าไม่คดพอเลี้ยวรถก็หาว่าไม่ตรง มันเป็นธรรมดาค่ะไม่ใส่ใจทำไม ใส่ใจทำไม ไม่จริงก็คือไม่จริงอะไรที่มันไม่ใช่ความจริงมันก็คือความไม่จริงการที่คนร้อยคนใส่ร้ายเราด้วยเรื่องที่ไม่จริงมันไม่ได้แปลว่าไอ้สิ่งที่มันใส่ร้ายจะเป็นเรื่องจริงขึ้นมาได้ดิฉันไม่เคยกลัวเลย โดยเฉพาะถ้าใครแบบ ว่าร้ายให้เราด้วยเรื่องที่ไม่เป็นจริงอ่ะ ไม่ต้องไปสนใจเลยก็มันเป็นเรื่องไม่จริงไม่สนใจทำไม ไม่สนใจทำไมอ่ะ ก็มันเป็นเรื่องไม่จริงไปแคร์ทำไม สิ่งที่เราต้องแคร์ก็คือถ้าสิ่งที่เขาด่าเราว่าเราอ่ะมันเป็นเรื่องจริงอันนี้เราต้องแคร์ เราต้องแคร์เราต้องเก็บมาคิดแล้วก็ปรับปรุงแต่ถ้าสิ่งที่เขาว่าร้ายให้เรามันไม่ใช่เรื่องจริงก็ปล่อยไปดิ ไปรษณีย์อ่ะเหมือนไปส่งของอ่ะพระพุทธเจ้าบอก พระพุทธเจ้าถามพราหมณ์ว่าเนี่ยเวลาที่ท่านเอาอาหารมาเลี้ยงแขกแล้วถ้าแขกไม่กินอ่ะอาหารนั้นจะเป็นของใครก็พราหมณ์ก็บอกก็ต้องกลับมาเป็นของเราสิ ถ้าแขกไม่กินแขกไม่รับก็เป็นของเราก็เหมือนกันแหละ คำพูดคำผรุสวาทคำด่าทอคำว่าร้าย ถ้าเราไม่รับมันไม่ใช่ของจริงไม่ใช่ความจริงเราไม่รับ สุดท้ายมันก็กลับไปหาคนที่ว่าร้ายให้เรานั่นแหละ มันเป็น โลกธรรมอย่าไปสนใจอย่า เอาคุณค่าในชีวิตเราไปทิ้งขว้างกับ คำว่าร้ายของคนอื่นที่มันไม่เป็นจริงมันเสียเวลาเปล่า ไม่เสียเวลาเปล่าอยู่กับอะไรที่แบบที่มันสร้างสรรค์ดีกว่าอยู่กับพลังบวกคนที่เขา support เราคนที่เขาเข้าใจเรา ให้กำลังใจเราดีกว่าเสียเวลา ใช่ไหมทำมาหากินดีกว่า ทำมาหากินดีกว่า แต่ปกรณ์ฉลาดไม่ต้องไปห่วงนางหรอกนางฉลาด นางก็พลิกวิกฤตเป็นโอกาสเห็นไหมนางก็เอามาโพสต์แล้วนางก็ขายของฉ่ำเขาเรียกการพลิกวิกฤตเป็นโอกาส เขาเรียกว่าการพลิกวิกฤตเป็นโอกาสเหมือนดิฉันเหมือนกันถ้าใครด่าดิฉันดิฉันเอามาโพสต์เลยแล้วกูขายของแม่ง มึงด่ากูใช่ไหมโอเค กูเอามาโพสต์เลยจ้ะ โพสต์เลยแล้วก็ขายของเอามาโพสต์แล้วคนก็สนใจแล้วเราก็ขายของเลยค่ะ tie-in ไปเลย ขายของไปเลยจบพลิกวิกฤตเป็นโอกาสจะให้มันด่าเราฟรีทำไมอ่ะไหนๆมึงก็ด่ากูแล้วมึงด่ากูปุ๊บอ้าวกูขายของเลยจ้ามาเลยค่ะไหนๆคนก็ทัวร์ก็ลงแล้วคนสนใจเยอะแล้วเอามึงอยากลงนะใช่ไหมมาเลยจ้าซื้อของกูด้วย ไหนๆมึงก็จะมาแล้ว ไหนๆก็จะมาลงกูละอ่ะช่วยซื้อของกูด้วยละกันจบ <laughs> จริงมันต้องพลิกวิกฤตเป็นโอกาส ไปอ่อนแอทำไม ไปอ่อนแอทำไม ธรรมดาคนมันจะมอง ไม่มีใครดีนอกจากแม่มันหรอกคนเนี่ยคนในโซเชียลอ่ะ คนในโซเชียลนะ คนในโซเชียลนะให้ถือคติไว้เลยบอกว่าไม่มีใครดีเท่าแม่มันหรอก มันไม่เคยมองใครดีนอกจากแม่มันคนเดียวเท่านั้นแหละแม่มันกับผัวมันบนโลกใบนี้ ฉะนั้นก็ไม่ต้องไปสนใจมันจ้ะ ไม่ต้องไปสนใจมันชีวิตเรามัน หลักการเลยคือชีวิตเราไม่ได้มีคุณค่าหรือไม่มีคุณค่าเพราะว่าใครด่าใครชม ชีวิตเรามีคุณค่าเพราะว่าเราทำตัวเอง ชีวิตเราจะมีคุณค่าหรือไม่มีอยู่ที่เราทำตัวเองค่ะ ไม่ใช่เพราะว่าใครจะมาด่าไม่มีใครด้อยค่าเราได้นะคะ ไม่มีใครด้อยค่าเราได้หรอกถ้าเราไม่รับคำด้อยค่าเหล่านั้นมาใส่ใจ ไม่มีใครสามารถด้อยค่าเราได้ไม่มีใครเป็นคนดีหรือคนเลวจากการถูกว่าร้ายจากคนอื่นเพราะความจริงพูด10 ครั้งมันก็คือความจริง เรื่องเท็จพูด10 รอบมันก็คือเรื่องเท็จมันเปลี่ยนไม่ได้ มันเปลี่ยนไม่ได้ค่ะเชื่อดิฉันนี่ ดิฉัน no worry no worry ค่ะ มีปากก็พูดไป หล่อนมีปากหล่อนก็พูดไป พระเจ้าบอกว่าคนพยายามถมน้ำลายใส่ดวงจันทร์น้ำลายมันไม่เปื้อนดวงจันทร์หรอก คนมันพยายามถมน้ำลายใส่ดวงจันทร์น่ะถมอ่ะ ก็เหมือนการคนว่าร้ายให้เราอ่ะ คำว่าร้ายมันไม่แปดเปื้อนเราหรอกมันก็จะแปดเปื้อนคนที่มันพยายามจะว่าร้ายให้เรานั่นแหละ จบ โอ้ยแดด 5 โมงเย็นแล้วแดดช่ำเลย อุตส่าห์ให้ไอตะเมื่อกี้ไปจากคาเฟ่ให้ไอตะจอด จะดูเขา นี่ เดี๋ยวค่อยพาไปดูตอนเย็น ฝั่งนู้น เขาอันนี้อยู่ได้ยินเสียงรถไถไหม ถมดินโอ้โห ยังไม่ได้ครึ่งบ่อเลยทุกคนบ่อมันลึกมากเลย ถมดินตอนนี้ยังไม่ได้ครึ่งนึงเลยบ่อมันลึกมาก บ่อมันลึกมาก บ่อลึกมาก ไม่มันเป็นเรื่องปกติค่ะ มันเป็นเรื่องปกติถ้าคุณจะอยู่ตรงเนี้ยคุณจะอยู่ตรงเนี้ยคุณต้องฝึกไว้เลย คุณต้องฝึก เราไม่สามารถเอามือไปปิดปากคนอื่นได้แต่ว่าเราสามารถจัดการ ความรู้สึกเราและโต้ตอบอย่างเหมาะสมได้ เราสามารถโต้ตอบอย่างเหมาะสมได้เอาความจริงเข้าสู้ เอาหลังอิงความจริงไว้เอาความจริงเข้าสู้อย่างเดียว ใครมันจะพูดว่าเรา ก็ ไม่ต้องไปเสียเวลา ใครถ้ามันว่าร้ายเราถ้ามันไม่ได้รุนแรงมากอ่ะปล่อยผ่านได้ปล่อยผ่านแต่ถ้าไหนปล่อยผ่านไม่ได้ล้ำเส้นเกินไปก็ฟ้องจ้ะ หมายศาลเท่านั้นหยุดทุกอย่างได้ อีพวกปากแจ๋วๆเนี่ยเจอหมายศาลเข้าไปก็เงียบกริบ พวกชอบแบบคอมเมนต์สนุกไงคอมเมนต์เกรียนเนี่ยไม่ต้องไปเสียเวลากับมันส่งคุดไปส่งคุดบินไปให้มันที่บ้านเลยจ้ะ ส่งคุดบินไปหามันที่บ้านเลยจ้าจริง หลังๆที่ฉันใช้วิธีนี้นะถ้ามึงล้ำเส้นมากนะก็อ่ะไปพี่อ้อมส่งหมายศาลไปให้มัน ส่งหมายศาลไปให้มันเลย ถ้ามันละลานไม่หยุดพูดเรื่องเท็จไม่หยุด ส่งหมายศาลไป เจอกัน